สวัสดีครับท่านผู้ชม ภาพจริง เสียงจริง จากเหตุการณ์จริง ที่ท่านผู้ชมจะได้ชมคืนนี้นะครับ ครบทุกรสและเต็มไปด้วยเนื้อหาสาระที่จะเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับทุกๆคน อย่างเช่นเรื่องแรกของเราวันนี้นะครับ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างกลุ่มนักท่องเที่ยวกำลังเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานบริเวณน้ำตก ได้เกิดเรื่องระทึกขึ้น โดยทำให้คนที่อยู่บริเวณนั้นหายใจแทบจะไม่ทั่วท้องเลยทีเดียว ภาพที่ปรากฏอยู่ข้างหน้านะครับ เป็นภาพการกู้ชีวิตของเด็กท่ามกลางความช่วยเหลืออย่างสุดชีวิตครับ
นำเสนอเรื่องจริงโดยน้ำดื่มรีเจนซี่
เจอแล้วครับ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  นึกว่าเด็กอยู่นี่นะหรือเปล่า
นาฬิกาชีวิตของน้องเนยเด็กหญิงวัย 11 ปีผู้นี้จะหยุดเดินหรือเดินต่อ เราจะไปติดตามผลกันอีกครั้ง แต่ก่อนอื่นเราไปดูต้นสายปลายเหตุกันก่อนว่าเหตุการณ์ระทึกนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรคุณนิรุต รัตนเจริญหนึ่งในผู้เห็นเหตุการณ์ได้บันทึกภาพในวันนั้นไว้ยังจำภาพวินาทีระทึกที่เกิดขึ้นตรงหน้าได้ไม่ลืม เพราะในตอนแรกเขานึกว่าเด็กที่จมน้ำนั้นเป็นลูกของตนเอง
ก็ไปชุมพรครับก็ช่วงวันที่2ครับก็ไม่ได้ไปไหนกันแล้วก็เลยไปน้ำตกกระเปาะครับผมก็ เข้าไปก็นั่งสักพักหนึ่งแล้วซื้อพวกข้าวเหนียวไก่ย่างอะไรมานั่งกินปกติครับผมก็นั่งปกติก็ปล่อยให้ลูกเล่นน้ำไปก็กะว่าไม่มีอะไรนะครับผมก็สักพักหนึ่งได้ยิน เสียงอะไรนะกู้ชีพครับกระโดดลงน้ำตูมผมเอ๊ะมองไปเฮ้ยนึกว่ากู้ชีพเขาเล่นน้ำกันอะไรเงี้ยผมก็เลยมองอีกทีหนึ่งเอ้าตูมลงมาอีก2คนอีก2ตูมแล้วเอ้าไม่ใช่แล้วผมก็บอกว่ามองหาลูกผมไม่เจอนี่มองหาลูกผมไม่เจอผมก็แบบว่า ลึกกลัวแล้วตกใจแล้วครับผมอะไรประมาณนี้แล้วพอรีบเห็นลูกปุ๊บซ้ายมือโอเคโล่งแล้วครับตอนนี้กระโดดไปแล้วนะครับผมแล้วจะมีกระโดดตามน่าจะมีกระโดดตามอีกนะผมว่าน่ากระโดดตามไปแล้วครับผมช่วยผมมองหาลูกผมยากผมไม่สนใจอะไรมองหาลูกผมนะครับผมเนี่ยแล้วผมมาเจอลูกผมแล้วโอ้โหแบบใจชื้นนะพี่เนี่ยครับลูกผมตัวนี้ครับเนี่ยครับครับผมนี่ก็แล้วเขางม
วนอุทยานน้ำตกแห่งนี้นับว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่มีผู้คนแวะเวียนมาสัมผัสโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลซึ่งดูผิวเผินแล้วน้ำตกที่นี่ก็ไม่น่าจะมีอะไรแตกต่างจากน้ำตกทั่วๆไป และก็ไม่น่าจะสร้างภัยอันตรายให้กับคนที่มาเที่ยวได้มากแต่อะไรล่ะที่ทำให้น้องเนยเด็กหญิงผู้นี้ที่ว่ายน้ำเป็นเกิดมาจมน้ำในวันนั้น
เพราะน้ำมันไม่น่าจะมีคนเสียชีวิตครับเพราะว่าน้ำตกก็มีอยู่แค่นิดเดียวผมยืนเนี่ยจากพื้นน้ำอย่างน้ำตกเนี่ยยังประมาณผมเนี่ยนะฮะใช่ครับแต่ไม่น่าจะมีคนเสียชีวิตอ่ะมันไม่น่าจะมีอะไรเยอะขนาดนั้น
อืม
นะครับ
ก็คือที่พี่ขวัญมองแล้ว บริเวณน้ำตกอะค่ะเป็นน้ำตก คือไม่ใหญ่มากแล้วก็พื้น
ไม่ใหญ่มากใช่ พื้น
คนเหยียบได้ไม่น่าจมเด็กเหยียบได้ก็ไม่น่าจม
พื้นคนเหยียบได้ ใช่ซึ่งผมปล่อยให้เด็กเล่นสบายเลยผมจะเตรียมชูชีพให้ลูกไปด้วย
อืม
ผมไม่ต้องให้ลูกใส่ชูชีพเลยคือเล่นไปเลยตามสบายอะไรประมาณนี้ผมแต่ลูกพยายามที่จะไปจะข้ามไปฝั่งนู้นแต่มันไม่ไปถึงมันก็กลับมา
น้องเนยเกิดจมน้ำระหว่างที่เล่นน้ำอยู่กับเพื่อนได้อย่างไร ซึ่งยังไม่มีใครทราบสาเหตุ พ่อและแม่ของน้องเนยก็ดูแลอยู่ไม่ห่าง นักท่องเที่ยวรวมถึงพ่อน้องเนยและเจ้าหน้าที่กู้ชีพ ที่อยู่ในบริเวณนั้นพยายามช่วยกันงมหาน้องเนย แต่ก็ยังไม่พบ
คิดว่าขอให้เจอครับขอให้เจออย่าให้เป็นอะไรเลยขอให้เจอแล้วก็ คือใจสั่นครับพูดแบบว่าขอให้เจอแล้วก็แบบว่า ถ้าเป็นอะไรอะไรประมาณนี้ผมก็ว่าถ้าเป็นอะไรได้นะถ้าผมส่งเรื่องจริงได้ผมทำบุญไปให้คือประมาณนี้พูดใจพูดประมาณนี้ครับผมอ่าฮะคือแบบว่าขอให้เจออย่างเดียวประมาณนี้คือใจสั่นแล้วก็ไม่เคยเจอสถานการณ์แบบจริงๆจังแบบนี้มาก่อนเลยครับประมาณนี้ฮะ
เจอแล้วครับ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 
ในที่สุดก็เจอน้องเนยทุกคนพยายามช่วยชีวิตน้องเนยอย่างถึงที่สุดเท่าที่จะทำได้ในสถานการณ์ตรงหน้านี้ ระหว่างที่รอหน่วยกู้ภัยอีกหน่วยมาสมทบ
มีคนงมได้ครับช่วยปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจปุ๊บเนี่ยแล้วก็มีพวก ผายปอดอีกคนหนึ่งผายปอดของปั๊มหัวใจรู้สึกว่า ปากตัวเธอเขาเขียวหมดแล้วอะไรเนี่ยผมว่าน่าจะคงไม่รอดครับแล้วพอดี เป่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรผายปอดใช่ไหมครับเหมือนกับว่าอ้วกออกมาแล้วครับผมแล้วก็อะไรออกหมดเลยครับเนี่ยแต่ว่าไม่น่าจะรอดนะครับผมว่านะเพราะว่าเขียวแล้วครับ
นิ้วกระดิกอยู่น่าจะ
ผู้เป็นพ่อและแม่แทบจะขาดใจและก็มีความหวังว่าทุกวินาทีที่ให้การช่วยชีวิตลูกของตนประสบกับความสำเร็จ ทุกชีวิตมีค่า มีความหวัง เช่นเดียวกับชีวิตน้องเนย ที่คนในครอบครัวก็ได้แต่หวังว่าจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น
ไปถึงที่เกิดเหตุญาติของเด็กนะครับ ได้ช่วยเด็กขึ้นมาแล้ว พวกผมก็ได้ทำการกั้นผู้คน แล้วก็ทำการ CPR ส่งโรงพยาบาล แต่ตอนนั้นเด็กได้เสียชีวิตแล้ว
แม้ทุกคนจะช่วยกันกู้ชีวิตน้องเนยอย่างสุดกำลังแล้วก็ตาม แต่มันก็ไม่สามารถช่วยชีวิตน้องเนยได้สำเร็จ เพราะจริงๆแล้วน้องเนยจมน้ำอยู่เกินกว่า 5 นาที นี่ต่างหากเป็นสาเหตุที่ให้น้องเนยเสียชีวิต แล้วสาเหตุที่น้องเนยจมน้ำในครั้งนี้มันเกิดขึ้นจากอะไร ทั้งๆที่น้องเนยก็ว่ายน้ำเป็น บริเวณที่เล่นน้ำก็ดูไม่น่าจะจมน้ำได้ หรือมีอะไรบางอย่างที่นักท่องเที่ยวหลายคนยังไม่รู้เกี่ยวกับพื้นที่เล่นน้ำตกแห่งนี้แต่อย่างไรความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของน้องเนยครั้งนี้ ก็จะเป็นอุทาหรณ์ที่ดี เป็นบทเรียนต่อไปให้กับครอบครัวอื่นๆ ไม่ต้องมาพบเจอกับการพลัดพรากที่แทบจะขาดใจแบบนี้ครับ
รู้สึกว่าพอตอนเย็นปั๊บคิดถึงลูกเพราะว่าตอนเย็นอยู่ด้วยกันทุกวันอยู่กับแม่กับผมทุกวัน คือเลี้ยงโดยว่าไม่ให้ลูก
อ่า
เป็นอะไรอ่ะ
อ่า
เสร็จแล้วนี่มันเป็นเวลากระทันหันเกินที่มันเป็นเนี่ย
อ่า ทุกวันนี้เราก็ยังทำใจไม่ได้
ครับยังทำใจไม่ได้แม่มันไม่ไปไหนไม่ได้เลยนั่งอยู่ในบ้านทุกวัน
อืม
ผมก็ให้พี่สาวนี่มาอยู่เป็นเพื่อน
แม่ช่วยไม่ได้เลย
น้องเนย ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนผู้นี้กำลังเรียนอยู่ชั้นป.5 ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร ซึ่งจะสนิทกับผู้เป็นแม่ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดเวลา และในวันเกิดเหตุผู้เป็นแม่ก็เฝ้าดูน้องเนยอย่างไม่ห่าง ใกล้ๆกับที่น้องเนยเล่นน้ำอยู่ในขณะนั้น
โดยปกตินี่แม่ก็รู้นี่แม่จะพาลูกไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดใช่ไหมครับ
ค่ะไปตลอด เนี่ยช่วงกระพริบตาแม่แป๊บเดียวแม่ช่วยอะไรหรอรู้ไม่ได้เลยอะ ช่วงที่ดูแลช่วงกระพริบตา แป๊บเดียวช่วงที่ลูกไปจะแม่แป๊บเดียวช่วงที่ดูอยู่อะ ดูว่าลูกเล่นหนามเล่นอะไรว่าช่วงพริบตาที่ลูกไปว่ำมันก็หนามดูดลงไปเลยอะ ช่วงแม่ดูไม่ทันเลยพริบตาเดียว
คือช่วงที่ว่าตอนนั้นก็แม่อยู่ตลอด
ค่ะ
แต่ว่าพริบตาเดียวคือน้ำมันดูดลงไปเลยใช่ไหมครับ
น้ำท่วมรูปไปเลยอะ ก็อย่างบอกเขาว่าเขาท่าว่าให้น้องเนยบอกนะน้องเนยเล่นอยู่อะพอหันไปแป๊บเดียวหันไปบอกกับเพื่อนบ้านว่าเออนั่นรู้แล้วเล่นอยู่ตรงนั้นนะพอหันไปแป๊บเดียวลูกก็ไม่มีแล้ววุบเดียวพอเขาบอกเด็กตกน้ำก็วิ่งไปเลยอะ พอวิ่งไปแล้วก็ไม่เห็นรู้อะช่วงจังหวะนั้นนะ ช่วงวิตาของแม่นะที่แม่ดูอยู่ตลอดว่าลูกมันเล่นน้ำยังไงอะไรแบบนี้
แล้วก็ทราบไหมว่าที่นั่นนะมันเคยอันตรายเกิดเหตุการณ์อยู่ประจำ
ทราบ
อ่า
เพราะว่าผมพาไปเที่ยวทุกปีปีใหม่ปั๊บพาลูกไปเที่ยวเพราะผมหยุดงาน ผมได้หยุดงานหลายวันเลยพาลูกไปเที่ยวและลูกสาวคนใหญ่ก็ลงจากกรุงเทพด้วย
ครอบครัวยังที่คุณเคยพากันมาเที่ยวน้ำตกแห่งนี้หลายหนแล้ว ซึ่งพวกเขาก็คงจะเหมือนกับครอบครัวคนอื่นที่จะปล่อยให้ลูกๆเล่นน้ำเพราะเห็นว่ามันตื้นและบริเวณน้ำตกก็ไม่กว้างนักโดยผู้เป็นพ่อและแม่จะคอยเฝ้าดูอยู่ใกล้ๆเพราะพวกเขาไว้ใจกับแหล่งท่องเที่ยวแห่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่หรือธรรมชาติของน้ำตกที่มองด้วยตาแล้วไม่น่าจะมีภัยอันตรายแต่อย่างใด
อืม
ใช่ครับตรงชันๆเนี่ยตื้นมาเลย
ตรงเนี้ย ตื้นมาแล้วก็มาลึกตรงนี้
ใช่แล้วก็ ใช่ลึกไปเลยครับนั่นนะครับ
อ๋อมาลึกตรงช่วงกลางนี้
ใช่ครับ เนี่ยครับ
อ๋อ
สามารถแบบว่าเราไว้ใจให้ได้เลยว่าเด็กอ่ะปล่อยเล่นได้เลยเราไม่รู้เลยว่าลึกไม่ลึกถ้าเราไม่ลงไปเองอ่ะอะไรมันนะวันนั้นที่รู้ว่าลึกเลยคือว่าที่มีเหตุการณ์แหละเลยรู้ว่ามันลึกจริงเหรอคือน้ำตกมันจะเป็นแบบกว้างกว้างประมาณสักตั้งแต่น้ำตกหัวท้ายก็อยู่ประมาณสัก20 เมตรได้ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ช่วงที่มันลึกจริงก็อยู่5-6 เมตรเองนั่นก็จะเป็นพื้นที่แบบคนยืนได้แค่ตะตุ่มแค่ขาอะไรอย่างเงี้ยพี่แล้วมันไปเรียบมาเงี้ยมันก็วูบลงไปอย่างเงี้ยมันลึกประมาณนี้เป็นแอ่งกระทะไปเลยครับ
เป็นน้ำวนและน้ำบูดด้วย เพราะว่าที่ตกน้องตกน้ำสองคน วันนั้น ไอ้น้องคนที่ตกด้วยกันที่เขาช่วยทันมันบอกเลยว่า น้ำตรงนั้นมันดูดน้องเนยกับน้องขิงสองคนลงไป มันเป็นน้ำดูดนะพี่
ผ่านไป 5 นาทีกว่าแล้วครับยังไม่เจอเลยครับ
แล้วธรรมชาติที่ทุกคนย่ามใจ ก็มีภัยอันตรายซ่อนอยู่ น้องเนยถึงแม้จะว่ายน้ำเป็นแต่อาจจะเกิดพลาดท่าให้กับธรรมชาติเล่นงานเอาได้ ความลึก และเป็นแอ่งกระทะของพื้นที่น้ำตกที่อยู่ในช่วงตรงกลางอาจทำให้นักท่องเที่ยวหลายคนไม่ทราบรวมไปถึงน้ำวนและน้ำดูดที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติของน้ำตกก็อาจจะเป็นภัยอันตรายเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะกับเด็กเล็กที่ยังว่ายน้ำไม่แข็ง
พี่งมเจอเหรอ
ดำไม่ถึง
พี่งมเจอเหรอ
ไม่อะ
ไป
แล้วฝันดูไม้อะยาวมากเขาดันไม้ลงไปมิดอะ
เนาะ ลงไปถึงพื้นพอดีมันหมดลมหายใจจริง
โหมันลึกสุด
จริงเหรอ
ไม้อะ กดไม้อะกดไม้ไปอีกอะ
ว่าคนโตดำยังไม่ไหวอะคิดดูดิ โอ้โหผมนึกว่าถ้าเป็นลูกผมอะผมนึกเป็นลูกผมด้วยจริงๆอะผมนึกเป็นลูกผมด้วยผมแบบว่า ลูกผมหายไปไหนคือรู้สึกเลยว่าการสูญเสียเป็นไงพี่
พี่เคยรู้มาก่อนไหมคะว่าน้ำตกที่นั่นนะคะ
ไม่เคยรู้เลยพี่
จะมีแอ่งมีอะไร
ไม่เคยรู้มันน่าจะมีคนบอกน่าจะมีคนแบบว่ามีป้ายว่าตรงนี้ลึกให้ระวัง หรือไม่ก็มีคนเล่นแล้วไม่คนบอกว่าระวังหน่อยนะเนี่ยไม่มีใครบอกเลยครับไม่มีใครบอกไม่มีแม้แต่ป้ายอะพี่
กู้ชีพกู้ภัยครับสมควรน่าจะให้ฝึกดีกว่านี้สักหน่อยมีการฝึกการเรื่องช่วยเรื่องกู้ชีพกู้อะไรครับให้มีการฝึกดีสักนิด เพราะว่าตอนดำนะผมเห็นแล้วว่าดำไม่ถึงสักคนดำลงปุ๊บก็ขึ้นมาเพราะผมดำอยู่ด้วย
การนำเสนอเรื่องราวจากเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ รายการมีเจตนาแค่อยากให้ทุกคนไม่ประมาทกับธรรมชาติที่อยู่ตรงหน้านะครับ หากคุณผู้ชมต้องพาครอบครัวไปท่องเที่ยวตามแหล่งธรรมชาติ เพราะจากเหตุการณ์ความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับคนในครอบครัวอย่างที่คุณ ก็ทำให้เรารู้ว่า การสูญเสียนั้นมันมีผลกระทบต่อจิตใจอย่างมากมายมหาศาลทีเดียว และทางรายการก็หวังว่าผู้ที่เกี่ยวข้องจะมีมาตรการเพิ่มความปลอดภัยเพื่อสร้างความอุ่นใจให้กับนักท่องเที่ยวต่อไป สุดท้ายทางรายการขอมอบเงินจำนวน 5,000 บาทให้กับคุณนิรุตรัตนเจริญ เจ้าของภาพ ที่ส่งเรื่องนี้มาช่วยกันเป็นหูเป็นตาให้กับคนในสังคมครับ
สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะครับขอฝากบอกไปยังผู้ปกครองที่จะพาเด็กไปเล่นน้ำพร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่ดูแลนะครับแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติให้ดูแลจุดเสี่ยงในการเล่นน้ำอย่างเข้มงวดนะครับเพราะเรื่องที่เกิดขึ้นนี้สอนให้มนุษย์อย่างเรารู้ว่าไม่ควรประมาทกับธรรมชาติที่เรายังมองไม่เห็นครับ